สวัสดีค่ะ ปามาทักทายค่ะ มื้อนี้ปาพอดีว่าเป็นวันที่ 16 เนาะค่ะ 16 พฤษภา ซึ่งพรุ่งนี้ก็ 17 พฤษภา ซึ่งเป็นวันชาติของประเทศนอร์เวย์นะคะ ซึ่งวันชาตินี่คนทางนี้ก็จะมีชุดที่ใส่ในการเฉลิมฉลองนะคะ เพิ่นก็จะมีชุดประจำชาติของเพิ่น ซึ่งปาก็มีอยู่ชุดหนึ่งนะคะ เป็นชุดที่ชื่อเวสต์ฟอล เป็นแต่ละภาคเนาะค่ะ ก็จะมีชุดประจำภาคของเจ้าของเนาะค่ะ แล้วทีนี้ชุดที่ปามีนั้นเป็นชุดของแม่ย่าค่ะ แม่ย่าเพิ่นให้มาค่ะ เพิ่นบอกว่าให้ปานะเอาชุดนี้ไปใส่ เพราะว่ามันจะ ปาจะใส่ได้พอดีนะคะ แล้วทีนี้ปาก็ได้ชุดนั้นมาหลายปีดีดักค่ะ แล้วทีนี้มื้ออื่นนี่ปาจะใส่เนาะค่ะเนาะ ปาก็เลยได้เตรียมชุดออกมานะคะ ปาจะเอาให้เบิ่งค่ะ ชุดนี้หนักมากนะคะ ก็จะดูประมาณแบบนี้ เป็นชุดแสกนะ ผ้าคลุม เดี๋ยวมื้ออื่นตอนปาใส่เดี๋ยวปาจะเอาภาพแนบให้เบิ่งค่ะ ตอนที่ปาใส่ตรงนี้กับโตปาเนาะค่ะ หนักมาก อันนี้ก็จะเป็นรองเท้าเนาะ เป็นเซตนะคะ รองเท้าก็เป็นเซต อันนี้ปาเอาออกจากห่อนะคะ ห่อที่เป็นห่อผ้า ห่อกระดาษนะ ซึ่งมันก็จะมีอารมณ์แบบชุดไทยนะ ก็จะมีแบบว่าเครื่องประดับเยอะหน่อย แล้วก็สิ่งที่สำคัญนะคะ ที่ปาเพิ่งได้รู้เมื่อไม่นานนะ ว่าของสิ่งเนี้ยมันจะนับรวมเป็นสมบัตินะ สมบัติที่แบบว่าวันใดวันหนึ่ง คือถ้าสมมติว่า สมมุติว่าถ้าต้องแบ่งสมบัติกันในส่วนของลูกๆของแม่ย่าปานะคะ อันนี้ก็จะใส่ชุดตรงนั้นนะ หนึ่งในนั้นก็คือชุดนี้ที่ปาได้มานะคะ แล้วทีนี้ ปาก็คิดว่า เอ๊ะ ชุดนี้ตอนที่ปาได้มานะปาก็ใส่มาตลอดใช่ไหมคะ งานวันชาติเนี่ย แล้วทีนี้ปาก็คิดว่าปาก็คงจะให้ลูกของปาใช่ไหมคะ ความคิดของปานะ เพราะว่าแม่ย่าก็บอกว่า ให้ปาเอามาใส่เนาะ แต่คำว่าให้ปาเอามาใส่เนี่ยปาเพิ่งได้รู้ว่า ให้ยืมมาใส่นะคะไม่ได้ให้เลยนะคะ ปาก็คิดไว้ว่าเอออันนี้ก็คงจะเป็นของลูกสาวปาต่อๆไปใช่ไหมคะ และทีนี้ ปาก็ได้รู้ว่าสิ่งนี้ก็คือสมบัติชิ้นหนึ่งที่ ลูกๆของแม่ย่าปาเนี่ย ก็คือหนึ่งในนั้นก็มีสามีปาใช่ไหมคะ ก็จะได้ขายชุดนี้นะคะ แบ่ง เงินกันนะคะ ซึ่งก็นับเป็นสมบัติชิ้นหนึ่งอารมณ์แบบ ได้เพชรทองหรือสมบัติมีค่าของครอบครัวนะคะซึ่งสุดท้ายแล้วลูกก็ต้อง แบ่งกันไปในส่วนนี้นะคะซึ่ง ถ้าเป็นชุดแบบนี้เราใส่มาได้หลายปีใช่ไหม แล้ววันหนึ่ง มันก็จะไม่ใช่ของเราแล้วก็ ก็จะ ให้ยกไปในส่วนที่เป็นของเป็นสมบัตินะคะแล้วเงินที่เขาจะ แบ่งกันเนี่ยพี่น้องอะไรเงี้ย ก็จะไม่ได้เกี่ยวกับปาด้วยนะคะทุกคน พูดไปก็คอแห้ง เพราะฉะนั้นเราก็จะน้อยใจไม่ได้นะคะทุกคน มันก็สมควรที่จะเป็นสมบัตินะ อันนี้ก็เป็นเครื่องที่แบบใส่ตกแต่งนะคะ แต่ก็ครั้งหนึ่งเราก็ได้ใส่มันนะคะ ไม่ใช่ครั้งหนึ่งก็หลายครั้งนะคะ ถ้าสมมติว่าต้องซื้อเองนี่เราอาจจะไม่ได้ซื้อเลยนะคะ ถ้าสมมติว่าเราไม่ได้การ ให้ยืมนะคะ ซึ่งเราก็ไม่ได้ถามยืมหรอกนะคะ ย่าก็คิดว่า เรา จะใส่ได้เขาก็เลยให้ใส่นะ กระดาษห่อนี้ก็เป็นกระดาษแบบว่า เป็น กระดาษที่มากับ ชุดนี้เลยนะคะ นั่นแหละค่ะปาเอามา เล่าให้ฟังนะคะว่าการที่เฮาได้ของมานี่เฮาคิดว่าเป็นของเฮาทั้งที่แท้มันก็บ่แม่นเนาะค่ะ สุดท้ายแล้วก็ต้อง เอาไป เอาขายจะให้ในส่วนของ อานะคะ ที่เขาเป็นคนที่นี่นะคะ ซึ่งเป็นอาเป็นคู่สะใภ้นะคะ เอาไปขายแล้วก็ เงินทุกส่วนอะไรอย่างนี้นะคะ สุดท้ายแล้วก็คือ พี่น้องเขาก็แบ่งกันนะคะ สมบัติแฟนก็คือสมบัติแฟนนะคะเราจะไม่ได้มีส่วนแต่ว่า สุดท้ายแล้วเราก็ใช้ร่วมกันนั่นแหละแต่ก็ไม่ได้ห่วงว่า จะเห็นแบบจะอยากได้อะไรกับเขานะถึงแม้ว่าเขาจะได้ อะไร มานะเป็นเงินเป็น ของทุกอย่างสุดท้ายมันก็เป็นเงินนะ <laughs> ก็ใช้ร่วมกันอยู่ดีนะคะแต่ว่าเราก็ไม่ได้มีสิทธิ์ที่จะไปขอเขานะคะทุกคน เงินของเขาก็เงินของเขานะคะเพราะว่ามันเป็นสมบัติเนาะเราไม่ได้มีส่วน เราไม่ได้มีส่วนเลยนะคะเพราะว่าเราไม่ได้เป็นลูกกับเขา แค่ ถ้าเราจะมีส่วนก็คือส่วนที่ สร้างมาอยู่ด้วยกันนะคะ ก็ไม่น้อยใจนะคะ แต่ปาก็คิดว่าเอ้า เราได้ชุดนี้เราก็ไม่รู้เลยว่าราคามันเท่าไหร่นะคะแต่ว่าก็รู้มาหลายปีแล้วโอ้ราคาแพงขนาดนั้นเหรอถ้าเราต้องซื้อเองนี่ฉันว่าฉันคงไม่ได้ซื้อหรอกมั้งเพราะว่า เราก็ไม่ได้ว่าจะเป็นแบบคนทางเขาจ๋าขนาดนั้นนะคะที่ต้องใส่แบบ ที่ต้องมีไว้ ถ้าเป็นคนนอร์เวย์เนี่ย ก็น่ามีอยู่นะคะน่ามีไว้ในตู้อยู่ แต่ว่าในส่วนของลูกปาก็แล้วแต่เขานะคะเพราะว่าเขาโตมา ก็ต้องมองว่าเขาชอบไหมที่จะ บางคนก็จะแบบว่า มีความคิดเป็นว่า ฉันเป็นคนไทยฉันต้องมีแบบนี้ฉันเป็นคนนอร์เวย์ฉันต้องมีแบบนี้สิ่งนี้คือต้องอยู่กับฉัน อะไรอย่างนี้นะคะก็แล้วแต่เขานะคะ นั่นแหละ พอปาเสร็จ จากตรงนี้แล้วก็ต้องเป็นพรุ่งนี้ที่ปาจะใส่นะคะเราจะเอาภาพให้ดูนะคะมันก็เป็นความสวยงามก็เป็นแบบว่า traditional เป็นการที่แบบว่าเฉลิมฉลองนะคะแต่ว่าเราก็อยู่บ้านกันเราไม่ได้ใส่เราไปไหนนะคะเราจะใส่ก็แค่อยู่บ้าน <laughs> นี่ก็เป็นกระเป๋าก็เป็นเครื่องประดับ ในชุดนั่นแหละนะคะ ก็คือ สิ่งนี้เรียกว่า บูนัสนะคะ ก็นั่นแหละค่ะเอาสมบัติมาให้ดูสมบัติก็ ต้องเปลี่ยนเป็นเงินในที่สุดนะคะถ้าสมมติว่าวันหนึ่งต้องขายนะคะ ทุกอย่างก็จะแบ่งกันบรรดาลูกๆนะคะถ้าใครจะเอาส่วนนี้ซื้อไว้ ถ้าลูกสาวปาเขาอยากจะได้ เราก็ต้องซื้อนะคะใช้เงินในส่วนของเราที่หารกันแล้ว แล้วก็เอาเงินไป จ่ายให้คนอื่นๆนะแล้วเราก็สามารถเก็บชุดนี้ไว้ได้นะนั่นแหละเดี๋ยวค่อยมาดู ชุดที่ปาจะใส่สำหรับวันพรุ่งนี้นะวันนี้ ม้วนผมนะคะอันนี้ ถ้าใครสนใจนะ ไม่รู้นะที่นี่หรือที่เมืองไทยมีหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆมันอยู่ในร้านที่แบบว่าเหมือน gift shop นะคะ เหมือนร้านญี่ปุ่นหรือร้านแบบของที่เป็นแบบในโรบินสันก็น่าจะมีนะ ผมปายังไม่แห้งเท่าไหร่ มันใช้ดีนะคะทุกคน มีผู้หญิงเอาไปใช้นะคะ ปาก็ม้วนผมอยู่บ้านนี่แหละ ไม่ได้ไปไหนหรอกนะคะ พรุ่งนี้ก็ค่อยม้วนใหม่ ถ้าสมมติว่าอยากได้ผมงอนะคะ ก็ให้มันมีแบบว่า มิติหน่อยนะ ผมทรงเดิมมันก็จะเบื่อเนาะ นั่นแหละค่ะทุกคน ก็เจอกันใหม่ใน part หน้านะคะ ที่ปาจะใส่ให้ดูเนาะ วันนี้ปาจะเอาของที่ในส่วนของต้องรีดนะคะ ก็ต้องรีดเพื่อที่จะใส่พรุ่งนี้นะ รีดแล้วก็จะซักไว้แล้วก็เก็บไว้นะคะ ใช้เสร็จแล้วก็ซักไว้ พับเก็บไว้อย่างดี แล้วก็อันนั้นก็น่าจะเป็นซักแห้งแล้ว ตั้งแต่ใช้มายังไม่เคยซักเลย <laughs> นะคะ ก่อนจะขายก็ต้องซักนะคะเนาะ เอามาให้ดูค่ะ เอาสมบัติทางนี้มาให้ดูว่าเขาให้กันยังไง คำว่าให้นี่ไม่ใช่ให้เลย แต่ว่าให้ยืม สุดท้ายแล้วก็เป็นสมบัติที่ต้องแชร์กันนะคะ หอมทอด มาขึ้นมาแล้ว มาแม่ โอ้ย ย่านหัวโดนเด้ Hon klarar ikke å komme opp, kanskje. Hun er redd for at hodet skal treffe kanten her. มาแม่ บ่กล้าขึ้นมา รออยู่นั่นถ้างั้น กลัวหัวโดนเหลี่ยม กระโดดขึ้นมาได้ละ พ่อจะให้อะไรเนาะ
Ja.
Er det løk inni?
Nei. Jeg er varm ennå. Så, så.
<laughs> ฮ้อนบ่ ฮ้อนบ่ โอ้ย ฮ้อนเนาะ ไม่ได้ใส่หลายปี มีไว้กับตัวแต่ไม่ได้ใส่นะ เพราะไม่ได้ใส่หลายปี หยิบมาใส่ก็ปีนี้ก็แน่นดีเหมือนกันนะ บางทีต้องใส่สองคนช่วยกัน มันจะใส่ยากนิดนึงนะคะทุกคน กลัวทิ่มมือเลย เครื่องมันเยอะค่ะทุกคน พาร์ทนี้มันยาก เดี๋ยวหยุดไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวปาไปใส่ตรงนี้ก่อน โปรยหัวคลิปมาแล้ว ก็เลยได้ดำเนินการต่อนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็ถือว่าเป็นการทำคลิปไว้ดูตัวเองนะ เพราะว่าก็ไม่เคยทำคลิปนะคะ เกี่ยวกับการใส่ชุดนี้เนาะ เพราะว่าอีกหน่อยเราก็จะได้โอนถ่ายชุดนี้ไปให้คนอื่นแล้วนะคะ มันก็จะมีรายละเอียดแบบนี้แบบนี้นะคะ แล้วก็เข็มขัด อ๋อ แน่นดีอย่างว่าจริงๆ เข็มขัดใส่ได้ไหมเนี่ย อ๋อ เข็มขัด เข็มขัดอันนี้เคยใส่ได้นะ ก็จะแบบว่าอาจจะใส่ไม่ได้แล้วตอนนี้ เพราะว่ามี คือย่าเขาทำไว้ให้แบบนี้นะ เขาก็จะทำไว้เพื่อปรับนะ เพราะว่าชุดหนึ่งอะ เมื่อเราซื้อแล้วอะ เราจะใส่ได้หลายปีมากๆนะ คือปาถามลูกสาวแล้ว ลูกสาวบอกว่าเขาไม่ต้องการนะคะ ปาก็เลยจะไม่ได้เก็บชุดนี้ไว้ ถ้าเราจะเก็บไว้ เราก็ต้องจ่ายนะคะ ในส่วนที่แบบว่าเราเป็นเจ้าของเราก็ต้องจ่ายค่าส่วนนี้นะ เพราะว่าอย่างว่าแหละ มันเป็นสมบัติเนาะ นี่ เลื่อนเข็มขัดออกเห็นๆ เขาก็มีเข็มกลัดเหมือนบ้านเรานะทุกคน เสียงกลอง ฝนตกมากนะ โอ้ มีขบวนพาเหรดนะ เดินผ่านบ้าน ก็อาจจะไม่ได้ใส่ถูกหรอกนะคะ จำได้บ้างไม่ได้บ้าง มีขบวนพาเหรดนะคะ แล้วก็ทุกคนทุกบ้านก็จะห้อยธงชาติของนอร์เวย์นะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวปาถ่ายให้ดูเต็มตัว น้ำหนักชุดนี้ประมาณเกือบ 2 โล ประมาณ 2 โลนะ หรืออาจจะ 3 ก็เป็นได้นะ ชุดนี้ค่อนข้างหนักนะ ใส่เดือนพฤษภาคมเนี่ย อากาศมันจะเย็นๆ มันจะพอดีเลยนะ อันนี้ก็เป็นเข็มขัดที่ปล่อยออกไปนิดนึง ได้ย้ายความยาวของเข็มขัด เพราะว่าไม่ได้ใส่มาประมาณ 3 ปีนะ ก็จะประมาณนี้นะ หรือว่าอีกข้างหนึ่ง ใส่เป็นสองข้างได้ เอาสีแดงออกก็ได้ เป็นผ้าคลุมนะคะ ก็จะประมาณนี้ ห้องช่างนะ ห้องเก็บชุด ห้องช่าง รวมกันไปหมดนะ ดูเครื่องมือช่าง เช้านี้กินไส้กรอกนะ เป็นอาหารเช้าทุกคนเลย อีกตอนกลางวันเนี่ย ก็จะเป็นเนื้อย่าง แล้วก็ไอศกรีม ของหวานนะ ก็จะหมดวันของการเฉลิมฉลองนะ แต่ว่ามา 2 ปีนี้เฉลิมฉลองเฉพาะบ้านที่ไม่ได้ไปรวมกับญาตินะคะ เพราะว่าเราไม่เสี่ยงที่จะนำเชื้อโรคหรือว่ารับเชื้อโรคนะคะ ช่วงโควิดนะเนาะ กินบ้านใครบ้านมันนะ แล้วก็โทรศัพท์ที่แบบเห็นกันทางโทรศัพท์ แล้วก็ทักทายกันทางโทรศัพท์ พูดคุยนิดหน่อยนะ ก็จะประมาณนั้นนะคะ อารมณ์ <laughs> บรรยากาศของ วันชาติ 17. mai stämning สัญลักษณ์นะคะ พยายามมากปลา พยายามที่จะให้เป็นสีแบบว่า มีสีแดง สีน้ำเงิน สีขาวนะ อันนี้เป็นวุ้นนะคะทุกคน กะทิเยอะมาก กะทิที่แบบว่าทางฝรั่งนะคะ เขาไม่ค่อยใช้กะทิ เขาแทบไม่ใช้เลยละมั้งในการทำอาหารแต่เขาใช้ heavy cream ที่เป็นครีมผสมอาหาร แต่ของไทยเราก็คือจะใช้กะทิที่ไม่ใช้ heavy cream ก็คือจะใช้คนละอย่างกันนะฝนก็ตกจะปิ้งย่างบาร์บีคิวก็จะเป็นไปได้ยากนะ ฝนตกเลย